พี่ชายหนูบอกไอ้ตาความรักมันมีอยู่จริงแต่ต้องหาถ้าหาไม่เจอก็ต้องทนเหงาอยู่ตามลำพังไปก่อนให้ตั้งใจเรียนอย่าเพิ่งมีรักเพราะว่ามันเสียเวลาพี่ชายหนูเลยตะโกนดังๆว่าให้ไปนอนพ,พักผ่อนนอนอยังไม่ง่วงเลยพี่พี่ก็ไปนอนก่อนสิหนูกำลังเล่นบาบีตัวโปรด เสร็จแล้วจะไปทำการบ้านนูไม่ทำตัวดักดานแบบพี่ชายที่ไม่โตอ oh, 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 oh. อ้นนงสาาวี่่เกกิดม ใจทำไมสมไมรุกบ่นมากไปมันทำพี่ปวดหูที่ี่สอนน้องไปเพราะรักน่าไม้บุกเรื่องที่หนูแอบชอบใครพี่ดูอยู่ขอให้มันรักน้องพี่จริงไม่เจ้าชู้ไม่ต้องไปเปิดหาหลอกในกะทู้ที่ไม่ปล่อยน้องไปเพราะไอน,น่นเหลิอบยุหนูก็รู้ว่าพี่รักหนูมากกว่าสิ่งใดแล้วถ้ามีใครมาทำ้ายหนูพี่จะทำไงที่ไม่ให้มีรักและห้ามให้หนูนั่นไม่มีใคร ไมอยากให้หนูนั้นได้รับรู้ถึงความปัวใจไปนอนนอนในพี่พี่ก็ไปนอนก่อนสินูกําลังเล่นบาบีตัวโปรดเสร็จแล้วจะมีทําการบ้านหนูไม่ทําตัวดัดดานแบบพี่ชายที่ไม่ต้องที่พี่สอนที่พี่สอนพี่ชายนู ทนเงาอยู่ตามลำพังไปก่อนให้ตั้งใจเรียนอย่าพึง่งมีรักเพราะว่ามันเสียเวลาพี่ชายหนุเลยตะโกนดังๆว่าให้ไปนอนพักผ่อนนอนยังไม่ง่วงเลยพี่พี่ก็ไปนอน